สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจนี่ อัลภาชน์ในวัย 40 แม้ว่าจะเป็นคุณแม่บุตรหนึ่งไปแล้วก็ยังคงสวยไม่เปลี่ยนครับสำหรับนางเอกสาวเจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรหรือเจนี่เทียนโพสุวรรณเรียกว่าเธอเป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองเป็นอย่างดี โดยเฉพาะการออกกำลังกายสม่ำเสมอทำให้มีรูปร่างสวยเป๊ะอยู่ตลอดและที่สำคัญยังมีหน้าตาอ่อนเยาว์มากอีกด้วยล่าสุดแฟนคลับโดนตกกันเป็นแถวเมื่อเจนี่โพสต์รูปตัวเองในลุคใสๆวัยละอ่อนบอกเลยว่าหน้าเด็กมากแต่งหน้าเบาๆที่เหมือนไม่ได้แต่งเลยดูน่ารักสดใสมากทีเดียวใครจะเชื่อว่านี่คือนางเอกสาวอายุ 40 ย่างเข้า 41 ปีแม้แต่สมาชิกมิกกี้นนท์ยังเข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องอายุถึงทำบัตรประชาชนหรือยังท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ